นะครับ ถ้าจะเปลี่ยนทางด้านซ้ายเพิ่นก็โอ้ยเหงาไปสี่แล้วเพิ่นปั๊บปั๊บมา ใช่ไหม เห็นประจำเลยนี่นี่ตัวอย่างที่ไม่ถูกต้อง เพราะอะไรครับ ด้านหน้าอาจจะเป็นพระ ใช่ไหมครับ บางทีแล้วเขายกขึ้นยังซี่เนี่ยไม่ได้เอาสบงได้บัดนี้ ใครเจ้าก็ออกมาแล้วบัดนี้ อะไรบอกครับ นะ นั่งอย่างนี้เวลาเวลาเปลี่ยนท่ามันง่ายมากครับ น้องเนน เรานั่งอยู่อย่างนี้อยู่ ยกตัวขึ้นครับ เอามือซ้ำที่เข่ายกตัวขึ้น แล้วก็เปลี่ยนนั่งลง ยกตัวขึ้น เปลี่ยนแล้วก็นั่งลงนะ ไม่ยากนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนไปนั่งขัดสมาธิแล้วก็ลุกยกตัวขึ้น ยกขามาทับกันปุ๊บอยู่อย่างนี้ เปลี่ยนจากนั่งขัดสมาธิ ไปนั่งแบบนี้มันก็ง่ายใช่ไหมครับ ถ้าน้ำหนักเราตัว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 เราเนี่ยน้ำหนักมาก เราก็เอามือช่วยนะ แต่ไม่ไม่เหวี่ยงขาไปทางหน้าเข้าใจไหมครับตวัดขาไปข้างหน้าเนี่ยไม่เอา
ไม่รู้แหละ
เข้าใจไหมครับ
เดินเลย เดิน
นะดูด้วยนะ หลวงพี่สังเกตประจำนะ แล้วขอขอชี้แจงเรื่องตอนเช้านี่ ขอแนะนำเลยนะครับ น้องสามเณรเวลาเข้าไปนั่งบนอาสน์สงฆ์ ตรงที่ฉันข้าวนะครับ ไม่ว่าจะอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างนะ เงียบ shut up stop your mouth เข้าใจไหม understand shut up stop stop คือหยุด your mouth คือปากของคุณ I know เดี๋ยวเดี๋ยวหัวคุณจะ no นะ เก๋าๆหลวงพี่ชอบถ่วงเลยจริง นะ ต้องต้องทำเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไรเชือดไก่ให้ลิงดู นะ อย่าเล่นเยอะกับหลวงพี่นะเวลาเล่นก็เล่นแต่เวลาจริงจังต้องฟังด้วย นะครับหลวงพี่ใจดีนะใจดี เพราะไม่อยากทำร้ายร่างกาย หรือทำให้ช้ำใจ ยืดตัวขึ้น นิวนิวฟังด้วยนิวไปไหนน่ะ ไม่ขออนุญาตเลย ไปก่อนกลับมาห้าสิบ บอกเลยบอกหลวงพี่โจ้เวอร์ชันใหม่ อ่าดูดูกาฟิวนะ ดูกาฟิวร้อยวิวของเรานะครับผมเป็นล้านวิวเลยตอนนี้ลดเหลือร้อยวิว นะกาฟิวเปลี่ยนจากขวาไปซ้ายปึ๊บเก็บผ้าด้วยเขาจะเก็บผ้าด้วย นะ นั่นนั่นนั่นอย่าโพอย่าโพ อย่าโซ่ไหลเอาเปลี่ยนจากนั่งพับเพียบไปนั่งขัดสมาธิ นะเห็นไหม ไม่ไม่เป็นไรคืออย่างนี้ถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่าเปลี่ยนจากพับเพียบมานั่งขัดสมาธิที่พี่เนาะโอ้ในเวลาสันเข่าเลยเว้ย เห็นเยอะอยู่ครับตอนเช้านะแต่ไม่อยากจะพูด นะก็เลยอยากมาแนะนำให้ปรับปรุงตัว มานี่เมื่อกี้เฮ็ดจังไดก่อนเขาเฮ็ดนะเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ยนางโยงนางลงนางลงให้ตามเห็นน้ำเฮ็ดจังไดก่อนนั่งพับเพียบอยู่ พับเพียบ พับเพียบโอเคพับเพียบดีๆพนมมือไว้ เปลี่ยนจากท่านั่งพับเพียบไปนั่งพับเพียบฝั่งซ้าย แต่ว่าเมื่อกี้เราไม่ได้เฮ็ดจังซี่ แน่นอน เฮ็ดทำเหมือนตอนอยู่ในแถวเอาทำยังไง ทำเปลี่ยนเปลี่ยนมาอยู่ฝั่งขวา บอกแม่เจ้าประเทศจังซี่เมื่อกี้ เราห่าวว่าจังซี่แล้วเมื่อกี้ สบงเราก็เปิดขึ้นจังซี่แหละ สบงเราก็เปิดขึ้นน้องพี่ยืนอยู่พี่ก็เห็นแล้วเนาะขอโทษเพื่อนนี่ ใช่ไหม นะ ต้องทำแบบที่หลวงพี่บอกไปเข้าไป กาฟิวโมเมนต์จังสั้น นะเราทำอย่างนี้นะครับนั่งพับเพียบเปลี่ยนเป็นนั่งขัดสมาธิขัดสมาธิเป็น เหมือนตอนทำวันเย็ดเอามานี่นั่งที่เดิมฟังฟัง เสียงเริ่มไม่มาแล้ว มาให้ไวไปห้องน้ำมาให้ไวอย่าวิ่งเดินเร็วๆช้าๆหน่อยก็ได้อย่าเฝ้าไหล ฟัง
พี่ครับ
แถว
อ่อน
อะไร
กี้ไฟขวามาข้างหน้าเลยครับ
นะเราเราต้องหัดเราต้องฝึกเราต้องฝนครับ ฝึกครับค่อยๆทำไปเราจะเป็นนิสัยของเรานะ เราจะมาเซตตัวเองใหม่ครับอยู่บ้านเราเคยทำยังไงอยู่วัดต้องเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับกลับบ้านไปเราก็ทำ คือส่วนมากนี่กิจวัตรของเรานี่ ถ้าเราสึกออกไปนะศึกษาลาเพศไปไปเป็นฆราวาสเหมือนเดิม สิ่งที่อยู่วัดเรานำไปใช้ได้นะครับ เขาจะเขาจะมองเลยว่าโอ้เด็กคนนี้นี่เคยบวชมาหรือเปล่า เขาจะเขาจะไม่ถามเลยเจ้าเคยบวชมาบอกเขามองเขารู้เลยโอ้ อันสายฟ้าเคยบวชมานั่นนี่เออนั่งแบบนี้เออถูกวิธีนั่งแบบตัวตรงมือไว้มีมารยาทเขาจะเขาจะดูเลยนะครับ จริงๆถ้าแบบคืออันนั้นไหมบวชมาสิบเทื่อเขาก็ไม่ได้ว่าบวช เข้าใจป่ะครับ จริงๆครับ นะเวลาเราบวชมานี่อย่างน้อยนี่ตื่นมาหลวงพี่บอกคืออันดับแรกคือทำอะไร
พับผ้าห่มครับ
อยู่บ้านใครไม่พับเลยยกมือ เห็นไหม เยอะเลยพอตื่นมาปุ๊บออกจากที่นอนแม่ กี่โมงแล้วคุณได้คนที่มาถามใช่ไหม นะครับเอาลดมือลง ลดมือลงก่อนครับลดมือลง ฟังครับฟังด้วยฟังด้วย Look at me please Look at แปลว่ามองที่ me คือฉัน นะครับ นะตื่นตื่นเช้ามาที่วัดเราทำยังไงอันดับแรกตื่นมาปุ๊บ
พับผ้าห่ม
บนเสื้อต่างกุฏิฮอนบอพับ
ครับ
ใช่ไหมครับนะเราตื่นนอนมาอันดับแรกคือพับผ้าห่มครับอยากประสบความสำเร็จในชีวิตในสิ่งแรกที่ตื่นมาลืมตามองดูโลกปุ๊บ มองมองมือตาลืมตาขึ้นมาหลังจากนอนสิ่งแรกคือตื่นมาพับผ้าห่มเลย นี่มันคือสำเร็จไปแล้วหนึ่งอย่างใช่ไหมครับ และต่อไปเราทำอะไรก็จะสำเร็จในแต่ละวันแต่ถ้าตื่นมาถิ่มผ้าห่มฟึดเล่นเข้าห้องน้ำอย่างเดียวพอได้ ใช่ไหมห้องน้ำก็มันมันมีหลายห้องอยู่ แล้วที่สำคัญตอนเช้าน่ะมาเข้าห้องน้ำน่ะไม่จำเป็นต้องเข้าในห้องน้ำหรอกถ้าจะแปรงฟันล้างหน้าแปรงฟันน่ะอยู่ฝั่งทางห้องน้ำทางของพี่อยู่นะเห็นไหมอีกฝั่งนี้มันก็ใช้ได้ขันก็มีใช่ไหมครับ
ผมแปลงอยู่หน้ากุฏิครับ
ครับอยู่หน้ากุฏิใครมีก็ก๊อกน้ำก็ใช้หน้ากุฏิก็ได้นะค่อยมาเข้าห้องน้ำข้างล่างก็ได้ครับนะ อันนี้ไปทากันยืนอยู่หันจากตีซี่กลายเป็นตีห้ายังบ่ลงมาอยู่ผู้นึงเข้าห้องน้ำอยู่แม่นบ่ นะครับ ถ้าเราเนี่ยทำทำตอนนี้ทำอยู่วัดยังไงนี่กลับบ้านไปลองไปทำอย่างนั้นดูนะ ลองไปทำเลยทำให้เป็นนิสัยเราเลยไม่ใช่กลับบ้านไปกัน ทีนอนกับว่าแม่นั่นโอ้ ตื่นเช้ามาก็ไม่ได้สนอะไรนะไม่ล้างหน้าแปรงฟันเลยปกติตื่นเช้ามาต้องล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมแต่อยู่บ้านเราอาจจะตื่นมาปุ๊บเบิ่งก่อนหน้าผู้ใด นี่ยังเบิ่งใน YouTube TikTok คนนะใช่ไหมครับ น่ะเห็นไหมนี่เห็นไหมนี่ พูดพูดเรื่องของตัวเองขึ้นมาเลยนะนี่ นะ จริงๆครับเราตื่นขึ้นมาอย่าเพิ่งไปสนใจเปิดเบิ่งเวลาตอนเออตีสี่แล้วปุ๊บ ไป ห่างกันสักพัก ไปล้างหน้าแปรงฟันใช่ไหมครับทำภารกิจส่วนตัวให้เรียบร้อยอยู่บ้านทำแบบนี้ทำเป็นประจำมันจะเป็นนิสัยของเราครับเซ็ตตัวเองใหม่แต่ก่อนเราไม่เคยทำแบบนี้ใช่ไหมครับ พอเรามาอยู่วัดหลวงพี่ก็บอกแนะนำพระอาจารย์ก็บอกคอยแนะนำหลวงพ่อแต่ละหลวงพ่อมันก็บอกแต่ละพระอาจารย์มันก็บอกคอยแนะนำไม่มีพระอาจารย์รูปไหนแนะนำในสิ่งที่ไม่ดีหรอกครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อยู่ที่ว่าน้องๆสามเณรจะรับเอาหรือเปล่า นะครับไม่ใช่เหมือนแก้วน้ำที่มันรั่ว แนะนำไปลงเทลงไปก็รั่วออกออกไปหมดเลย ใช่ไหมครับหรือเหมือนแก้วคว่ำใช่ไหมเทอะไรลงไปไม่ได้เลยอย่างน้อยก็เหมือนแก้วแก้วใบหนึ่งที่ยังไม่เต็มเติมเติมเข้าไปเรื่อยๆเติมแต่สิ่งที่ดี นะครับ สามเณรที่ไม่ฟังนะครับหันมาฟังก่อน นะแป๊บเดียวไม่นาน เอาทีนี้กลับมาเรื่อง ช่วงนี้เน้นที่ยะถาสัพพีภวันตุสัพ ใช่ไหมครับ
ครับ
นะเน้นที่ยะถาสัพพีภวันตุสัพและนะครับและเวลาฉันทุกช่วงเวลานี่ ช่วงช่วงเช้าและช่วงเพลสองช่วงเวลานี่ให้เงียบหน่อย นะครับ บอแมนเนี่ยว่าท่านได้ให้พ่ออยู่เสียงคุยกันมันดังมาสั่น แต่ว่าเวลาทำวัดนี่ไม่มีเลยนะ พูดตรงๆนะหลวงพี่บอกจริงๆไม่มีเลยนะ เมื่อวานหลวงพี่ไปยืนอยู่ตรงหลวงปู่ทวดยืนอยู่ตั้งนาน เพิ่นก็ออกมาคุ้มผ่ากันเนี่ยแต่ละคนก็ออกมาเล่นเขาห้องน้ำเนี่ยคือปรับสวนท่านนะคือสวนสนามงานกาชาดกับว่าจากตลาดสดบ่ ใช่ไหม ให้ระบุไหมว่าเป็นใคร ใครที่เคยทำอยู่แบบนั้นนะคุมผ้าเสร็จไปนั่งสมาธิรอเวลาทำวัดก็ทำวัด อย่าเที่ยวเขาห้องน้ำหลาย จากต่อไปนี่ให้เข้าทีละสองรูปหลวงพี่จะให้เข้าทีละหนึ่งรูปเลยเอาไหม
ไม่
ให้ลดลง นะ เวลาทำวัดนะให้มีเสียงด้วยแต่ว่าเวลาคุยกันนี่จากศาลาร่วมบุญไปถึงศาลาอุดมสมบูรณ์เลยนะครับขอความร่วมมือพวกนี้จะหลวงพี่จะดูตั้งแต่เช้าเลยนะถ้าตอนเช้ามีเสียงปุ๊บขึ้นมาตรวจเล็บเสร็จนั่งสมาธิเลยไม่ต้องท่องเลย ตกลงนะครับ
ครับ
ตกลงนะครับ
ครับ
ตกลงนะครับ
ครับ
แล้วก็ตอนเพลก็เหมือนกัน ถ้าไปนั่งนั่งปุ๊บ นะถ้าโยมไม่ถามนะครับไม่ต้องพูด ใครที่พูด กันปุ๊บคนข้างๆเห็นจำมามาบอกหลวงพี่ว่าใครคุยกัน หลวงพี่เล่นหมดเลยนะครับ รวบกันเลยทั้งห้าสิบสองรูปนะ ตกลงไหมครับ ถ้ามีคุยกันเวลาฉัน และก่อนฉันนะครับจนกว่าจะออกจากศาลาครับค่อยมาคุยกัน นะครับทำวัดก็เหมือนกัน หลังจากทำวัดเสร็จ รับน้ำปานะออกจากศาลายาใจค่อยมาคุยกันที่กุฏิให้เวลาคุยกันอยู่ครับก่อนนอนแต่อย่าคุยกันดัง ถ้าสี่ทุ่มแล้วยังไม่นอนน่ะเดี๋ยว ไปเข้ากรรมฐานรอบดึกเลย
อืม
ตอนเช้าก็เหมือนกันครับอย่าเพิ่งคุยกันฉันเสร็จก่อนลงจากอาสนเข้าไปไปล้างบาตรค่อยคุยกันถ้าจะคุยอะไรกัน นะ เวลาคุยกันหลวงพี่จะบอกให้นะ อยู่สามรูปเรียงกันถ้ารูปแรกรูปสองคุยกันให้รูปที่สามนั่งได้ยินถือว่าผิดศีลนะครับเจติยวัฒน์เนี่ยนะ เขาคุยกันไม่ได้ยินเลยนะครับ เวลาฉันนี่เคี้ยวสมมุติว่ารูปแรกนี่ นั่งอยู่นี่รูปสองรูปสามนี่รูปที่สามฉันข้าวนี่ได้ยินเสียงเคี้ยวผลไม้นี่ ยำมักทั่วมักเกลือนะรวบ รูปแรกได้ยินผิดนะครับ
อ่า
เอาจริงๆไม่หลวงพี่พูดให้ฟังอันนี้นี่คือข้อปฏิบัติจริงๆนะข้อวัดปฏิบัติจริงๆมันมีทั้งในพระธรรมวินัย
เทพครับชอบกินแตงโม
นะครับใน
เทพเทพเทพ
ในพระธรรมวินัยในศีลด้วยและมีนอกปฏิโมกข์ด้วย นะสามเณรต้องรับรู้ไว้ครับคล้ายๆกันกับพระสามเณรนะ นะ ไม่แม่นโอ๊ยมีแต่ศีลสิบอย่างเดียวไม่ใช่ครับข้อวัดปฏิบัติอื่นนอกจากนั้นแล้วก็มี ถามว่าเอ้า หลวงพี่โจ้ศีลสิบเขาไม่ได้บอกว่าห้ามเล่นนี่นะครับเพราะว่าห้ามตีกันห้ามหยอกกันนะครับไม่มี ใช่ไหม
ครับ
แต่ว่ามันอยู่ในศีลข้ออะไรอยู่
มันจะมีนะครับ มาลาคันทะวิดีหรือเปล่านี่แหละใช่ไหม กับนัดจะกีกับ เต้นระบำเนี่ยมันก็มันก็จะเกี่ยวเนื่องกันคือคำว่าศีลนี่คืออะไรคือสำรวมกายวาจาและก็ใจใช่ไหมครับ
ครับ
นะเขาให้เว้นเว้นคือสำรวมไว้ ที่เราสมาทานไป ต่อไปนี้นะครับถ้าหลวงพี่เรียกรวม นะตอนเย็นทุกวันจะสมาทานถึงทุกวัน นะนั่งแบบนี้ปุ๊บเตรียมพร้อมเลยถ้าหลวงพี่มาแต่ไม่ใช่หลวงพี่มาถึงยืนดูตั้งนานแล้วเอาแล้ว ที่จักสีคุยหยังกันอยากสีท่องหนังสือกับบ่ทองเฮ้ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยจอกัน จักว่าเสียงไผเป็นเสียงไผ แม่นบ่ หมดแถว ลงมือ นั่นเห็นบอก บอกเมื่อกี้นี้ พนมมือแถว หายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆอ้าวทีนี้หลวงพี่จะให้ยาถาพร้อมกันนะ นะ